ลูกค้าถาม sunmi ตอบ ชุดใหญ่สุดของ sunmi มีอะไรบ้าง ถ้าคุณต้องการชุด POS ที่ครบครันที่สุดแนะนำ SUNMI D2splus Dual Screen พร้อมอุปกรณ์เสริมครบชุด ชุดใหญ่สุดประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง SUNMI D two S Plus Dual Screen จอทัชสกรีน สอง หน้าจอ จอหลักขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ใช้งานง่าย รองรับทุกแอปพลิเคชัน จอรอง สิบจุดหนึ่ง นิ้ว แสดงยอดขาย คิว อาร์ Code โปรโมชั่น สอง ลิ้นชักเก็บเงิน แข็งแรง ทนทาน เปิดปิดอัตโนมัติ มาพร้อม สี่ ช่องแบงค์ แปด ช่องเหรียญ สามารถเชื่อมต่อกับเครื่อง POS ได้ง่าย สาม เครื่องสแกนบาร์โค้ด รองรับบาร์โค้ดแบบ ทู ดี ใช้งานง่าย ลดความผิดพลาดในการคีย์สินค้า สี่ ที่วางสแกนบาร์โค้ด เมื่อตัวสแกนบาร์โค้ดใช้งานคู่กับที่วาง สามารถใช้งานระบบยิงสินค้าได้แบบอัตโนมัติ ทำไมต้องเลือกชุดนี้ ครบจบในชุดเดียว พร้อมใช้งานทันที ไม่ต้องซื้อเพิ่ม เหมาะกับร้านค้าทุกประเภท ร้านอาหาร ร้านกาแฟ มินิมาร์ท รองรับการชำระเงินทุกแบบ เงินสด คิว อาร์ Code บัตรเครดิต อยากได้ POS พร้อมอุปกรณ์ครบชุด เลือก SUNMI D two S Plus Dual พร้อมเซตนี้เลย ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ